ใช้ถนน เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ เป็นผลทำให้ปริมาณ การใช้รถใช้ถนน บนทางหลวงสายต่างๆมีจำนวนมากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เกี่ยวข้อง ได้เล็งเห็นปัญหาเหล่านี้ จึงมีนโยบาย ให้สถานศึกษา ในสังกัด สำนักงาน คณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยเฉพาะในส่วนของอาชีวศึกษาจังหวัดขอนแก่นซึ่งประกอบไปด้วยสถานศึกษา ทั้งภาครัฐจำนวน สิบสอง แห่ง และก็ภาคเอกชนจำนวน สิบเก้า แห่ง
เครือข่ายผู้ให้การสนับสนุนที่กล่าวมาแล้วทุกท่าน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อแก้ไขปัญหา และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปมา
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ โครงการอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนนะคะ
อยากปวดหัวสักนิดหนึ่ง ข้ากรรมการตลาดยังคิดถึงศิลปกรรมยังคำหนึ่ง เราจะก้าวเดินไปพร้อมกัน อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี อยากชวนเธอ มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวะสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว อยากให้น้องน้อง มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพจะพัฒนา อนาคตให้สดใส มีกินมีใช้ มีเงินสร้างตัวไม่ต้องกลัวอดตาย จะช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟเรียนรู้ให้เข้าใจอนาคตไกลแน่นอน